อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยว คลิปนี้ผมจะมาเก็บตก quest guild ที่ติดค้างเอาไว้นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีได้ทำคลิปเกี่ยวกับการสร้างกิลด์ใช่ไหมครับ แล้วก็อัปเกรดจากกิลด์ระดับที่หนึ่งเป็นสอง อัพจากสองเป็นสามนะครับ ซึ่งไปหาดูได้ในคลิปเก่าๆนะครับ ซึ่งกิลด์เลเวลหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะใช้แค่เงินสลึงกับค่าพิชิตในการอัปเกรดแล้วก็ใช้ในการสร้างนะครับ แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นระดับที่ สี่ ห้า หก เนี่ย นอกเหนือจากค่าพิชิตและเงินสลึงแล้วเนี่ยมันจำเป็นจะต้องทำ quest นะครับ ซึ่ง quest เนี่ยทำแค่ครั้งเดียวได้เลยนะครับ สี่ ห้า หก ส่วนกิลด์เลเวลเจ็ดเนี่ยมันต้องเป็น quest ที่เราต้องทำต่อเนื่องต้องพาสมาชิกกิลด์ไปลง guild war นะครับ อ่าอันนี้เรายังไม่พูดถึงกิลด์เจ็ดนะครับ ตอนนี้พูดแค่กิลด์สี่ก่อน วันนี้เดี๋ยวจะมาพาไปทำ quest guild สี่ซึ่ง ตัวหัวกิลด์นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือค่าพิชิตหกแสนแล้วก็เงินยี่สิบล้านสลึงนะครับ ต้องเตรียมสองอย่างนี้ หลังจากนั้นให้เรามาที่ฮอนบันนะครับ แล้วก็ไป ลานกว้างตลาดเงิน ทุกคนในกิลด์เนี่ยในการทำกิลด์สี่เนี่ย สามารถลงได้สิบหกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเราระดมคนในกิลด์มาช่วยตีเลย เพราะว่ามันจะช่วย quest ไวขึ้นนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ยผมสร้างผมอยู่ตัวเดียว ผมก็มาตีตัวเดียวไม่เป็นไร อ่าแต่ถ้าเป็นหัวกิลด์ต้องการมาสร้างตัวเดียวแนะนำให้กดยานะครับ เพราะจะได้เก็บเวลเก็บ เก็บเขาเรียกอะไรนะเก็บ item quest ไวๆหน่อยอ่า โอเค เมื่อเรามาถึงแล้วให้มารวมตัวกันที่ ถ้าเป็นธรรมะก็จะเป็นพ่อค้าเครื่องเงินลี แต่ถ้าเป็นอธรรมจะเป็นพ่อค้าเครื่องเงินหวัง อ่ะแล้วก็วิ่งมาเลย ปึ๊บอ่ะอันนี้ของธรรมะนะ อันนี้ของอธรรม อ่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้ของแผนที่ ล่างขวา พอมาถึงปุ๊บเนี่ยให้เจ้าสำนักนะครับกด คอนโทรล G ขึ้นมา อ่ะแล้วตรงเนี้ยถ้ามันมีรายชื่อคนอื่นใช่ไหม คนที่จะมาช่วยเนี่ยให้มายืนรวมกันตรงนี้เลย อ่ะให้มายืนรวมกันตรงนี้เลย ก่อนจะเข้านะครับ ให้มาตลาดเงินทุกคน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้หัวหน้าพรรคกด คอนโทรล G ขึ้นมาแล้วติ๊กถูก ตรงเนี้ยถ้าสมมุติมันมีคนอื่นใช่ไหมมันจะมีชื่อมาปุ๊บแล้วมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมให้ แต่มันจะไม่มีเครื่องหมายถูก เพราะฉะนั้นเรากดติ๊ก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 ไปเลยสำหรับคนที่จะลงช่วยติ๊กให้หมด มันได้ทั้งหมดสิบหกคนนะครับ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วปุ๊บ เจ้าสำนักไม่ไม่ต้องปิดหน้าต่างนี้นะครับ เปิดทิ้งไว้ อ่า แล้วไปกดที่ เอ็น พี ซี แต่ก่อนก่อนจะกดไปเนี่ยถามคนอื่นด้วย ถามคนในกิลด์ด้วยว่าพร้อมกันไหม อ่า เรื่องยงเรื่องยาอะไรต่างๆ เตรียมมาพร้อมหรือเปล่า อ่า โอเค ถ้าพร้อมแล้วปุ๊บเราก็กดเข้าไปเลย อ่า จากนั้นพอเข้ามาปุ๊บ ตัวหัวหน้าเนี่ยให้รับ quest ตรงตรงนี้เลย ลูกแก้วสีทองจำสีไว้นะครับ สีทอง กดรับปุ๊บ อ่า หลังจากนั้นมันมีมันจะมีเวลา สามสิบ นาทีนะครับ เราต้องตีหา item ทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น อ่า อันเนี้ยพอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยให้กระจายกันไปเลยนะครับ อยู่กันคนละห้อง อ่า ไปกันคนละห้องเลย เพราะว่าจะได้กระจายกันไปหา item นะครับ อ่า เมื่อเมื่อแต่ละคนได้ item เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองตีให้มันตกก่อนสักอันหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ให้จำลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วที่เรารับ quest จะเป็นสีทอง อ่ะ ส่วนลูกแก้วที่เราจะต้องส่งเนี่ย เราจะต้องวิ่ง random ส่ง เนี่ยมันจะมีหลายลูก มันจะมีลูกจริงแค่ลูกเดียวนะครับ เราต้องวิ่ง หัวหน้าสำนักต้องวิ่งหานะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น item เนี่ยต้องเก็บให้รวบรวมทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งแต่ละคนเนี่ยกระจายกันออกไป แล้วก็เก็บกันมานะครับ แล้วในระหว่างที่เก็บเนี่ยให้แจ้งยอดในกิลด์ด้วย อ่ะ ใน ในสำนักเนี่ย ในแชทสำนักเนี่ย อ่ะ สมมติคนไหนได้หนึ่งอันก็พิมพ์ไปเลยหนึ่ง คนไหนมีอยู่สองอันก็พิมพ์ไปสอง เจ้าสำนักจะได้จดเอาไว้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีกี่ชิ้น ครบ ยี่สิบ หรือยัง เพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลาครับ ถ้าเวลาหมดก็คือ quest ล้มเหลว ใช่ เนี่ยที่ผมแนะนำให้กดยาในกรณีที่ลงคนเดียว เพราะว่าอย่างนี้แหละ มันจะได้ตีมอนให้ตายไวๆ เพราะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลานะครับ อืม แต่ถ้าเหมือนลงกันหลายๆคนเป็นสิบคนอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็ช่วยๆกัน อ่ะ ตอนนี้ได้ห้าชิ้นละหกชิ้นละ อืม เพราะอย่าลืมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพอเราเก็บครบเนี่ย เราต้องวิ่งส่ง quest อีกนะ เออ มัน มันจะเสียเวลาตอนวิ่งส่ง quest ด้วย เพราะว่ามันจะมีลูกแก้วหลอกอยู่ในนี้ มันจะมีจริงแค่ลูกเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งหา เจ้าสำนักอะต้องวิ่งหา ไอเทมเนี่ยสามารถโยนลงพื้นได้ นั่นหมายความว่าแต่ละคนเนี่ยพอเก็บมาได้ครบปุ๊บเนี่ย สมมุติเจ้าสำนักจดแล้วครบยี่สิบแล้วปุ๊บ เขาก็จะนัดคนว่ามาเจอกันตรงไหนสักจุดหนึ่งแล้วให้โยนไอเทมเนี่ยให้เจ้าสำนักเก็บ อ่า เจ้าสำนักจะต้องเก็บให้ได้ครบยี่สิบชิ้นนะครับ อ่า การโยนก็ ก็อย่าไปโยนขอบขอบอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันเก็บไม่ได้เนี่ย ไอ้พวกขอบอย่างเงี้ย มันชอบเก็บไม่ได้ ให้เราโยนกลางห้องเลย ง่ายที่สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวผม skip ไป เดี๋ยวเมื่อเก็บครบแล้วเรามาดูกันว่าทำอะไรต่อนะครับ อ่ะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ครบยี่สิบชิ้นแล้ว เดี๋ยวคนที่เป็นหัวหน้าสำนักเนี่ยก็เก็บรวบรวมใช่ไหม พอครบยี่สิบปุ๊บนี่ให้ดูลูกแก้ว มันจะขึ้นว่าไม่เป็นเรื่องจริง อันนี้คือหินปลอมนะครับ อ่า ไม่เป็นเรื่องจริงเห็นไหม อันนี้คือปลอมนะครับ มันจะมีอันจริงแค่อันเดียวนะครับ อ่าเนี่ยเราเราจะต้องเสียเวลาในการวิ่งหาลูกแก้วเนี่ย ระยะหนึ่งเลยนะครับ อ่าแล้วก็วิ่งไปวิ่งไป คนที่เป็นเจ้าสำนักนะครับก็ต้องวิ่ง เพราะฉะนั้นเวลาตีเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าหลายครั้ง แล้วที่แบบ หาครบพอดีแต่เวลามันจวนเจียนเกินไปอ่ะแบบนาทีสองนาทีบางทีมันหาลูกแก้วไม่เจอมันก็ล้มเหลว ครับ อ่ะ มีแต่หินปลอมทั้งนั้นเลย อ่าเห็นไหม ปลอมมันเยอะ เออเดี๋ยวนะ อืม ก็ต้องวิ่งกันไปวิ่งกันไปครับ เวลามันก็เดินไปเรื่อยๆนะ อืม อ่ะโอเคเดี๋ยว เอ่ออ้อไม่ไม่ไม่สคริปต์ดีกว่าเดี๋ยวผมวิ่งให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเวลามันเจอเนี่ยมันจะเป็นยังไง ที่อาจจะยาวนิดนึงนะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราออกไปหน้านู้น อ่ะ มันต้องไปหมดทุกห้องครับเพราะมัน เราไม่รู้ว่ามันจะไปโผล่ ตรงไหน ครับเราก็ต้องใช้วิธีการวิ่ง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 ไปเรื่อยๆ โอเคฝั่งนี้สุด คนเป็นหัวหน้าสำนักก็จะเวียนหัวนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องวิ่ง อ่าฮะอ่าอ๋อไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ quest ลับ อ่าไม่เป็นเรื่องจริง โอเคเรามาถึงด้านหน้านี้ละ ทีนี้เราก็ไปฝั่งล่าง โอเคนี่ไงเจอแล้วเย่ อ่าพอเรามาถึงหน้านี้ปุ๊บอ่ามันจะว้ามาตรงนี้ถูกไหมเราก็ทำการบัฟเก๊กอะไรเพื่อนให้เรียบร้อย จากนั้นวิ่งไปเลยครับนี่จะเห็นมีของตกใช่ไหมไอของพวกของตกเนี่ยคือก่อนหน้าเราเข้ามาทำกันนี่อันนี้คือบอสนะครับ เรา ถ้ามากันหลายคนเนี่ยเราจะไปตีมอนหาของหากล่องอะไรพวกนี้ก็ได้นะนี่มันจะได้หินได้อะไรด้วยอันนี้จากอันนี้น่าจะจากบอสตกลงมานะครับ แต่หลักๆก็คือเราตีบอสแล้วเดี๋ยวมันจะได้ไอเทมชิ้นหนึ่งเอ่อทุกคนห้ามเก็บของก่อนนะครับจำเป็นจะต้องให้ พอตีมอนตายปุ๊บเนี่ยให้เจ้าสำนักเนี่ย อะเหรียญก่อนนะครับให้เจ้าสำนักเก็บก่อนเพราะว่า ถ้าคนอื่นเก็บไปอ่ะมันไม่ได้เพราะว่าเจ้าสำนักจะต้องเก็บเข้าตัวเพื่อที่จะไปอัปเกรด กิลเลเวลสี่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นพอพอของตกเนี่ยต้องต้องอยู่เฉยๆก่อนให้เจ้าสำนักเป็นคนเก็บนะครับจะจะชัวร์ที่สุด ก็ตรงนี้โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยว skip ไปก่อนเดี๋ยวพอใกล้ตายเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับ อ่ะครับผมตอนนี้บอสก็ใกล้ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนบอสตายนะของมันจะหล่นแล้วเราก็จะเดินหาของกัน ครับ ตายแล้วปึ้งอีกประมาณสองทีสามที โอเคนี่เห็นไหม นี่มันจะมีสัญลักษณ์เจ้ายุทธระดับสี่นี่อันนี้คือสิ่งที่เจ้าสำนักจะต้องเก็บ อ่ะปึ๊บอ่าพอเก็บปุ๊บ อ่ะมันจะนับถอยหลังเห็นไหม เนี่ยยี่สิบวิในการเก็บของ อ่านี่ เนี่ยพอเจ้าสำนักเก็บอันนี้ปุ๊บเนี่ย เจ้าสำนักอาจจะส่ง ส่งสัญญาณว่าหนึ่ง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 อ่าทีนี้ทุกคนก็เก็บของได้อ่ามันก็จะเป็นหินทั่วไปนะครับอาจจะมีกล่อง อะไรด้วยนะครับเป็นบางรอบนะครับเนี่ยของไอ้มอนทั่วไปเนี่ย มันก็มีกล่องของตกนะครับแต่หลักๆก็คือเราตีแค่บอสอย่างเดียวนะครับ เราก็กลับไปเลยไปยังหมู่บ้านปุ๊บ อ่าเดี๋ยว นี้ เราก็จะวาร์ปไปที่ อ่าเมือง เมืองคลาสสามเมืองหกสิบนะครับของของแต่ละฝ่ายอย่างของผมธรรมะก็จะไปชินมู ปึ๊บ ตอนนี้ เราไปที่ผู้อาวุโส อ่าสอนเสียงปึ๊บ ปึ้มเห็นไหมเนี่ยเสียเงินยี่สิบล้านแล้วก็ค่าพิชิตอีกหกแสน แล้ว เพจนี้ก็จะหายไปนะครับ ซึ่ง เรามาดูที่กิว โอ้ยแป๊บนึง กดผิด เอ่อ ที่กิว อ่ะเห็นไหมมันก็จะอัพเป็นระดับสี่เรียบร้อยโอเคก็แค่นี้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาเจอกันในการทำ กิลเลเวลห้าและหกต่อไปนะครับแล้วก็เจ็ดอ่า แต่เดี๋ยวค่อยๆไป ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเก็บของก่อน อ่าโอเคสำนัก ใส่ได้ โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผมโอเคสวัสดีครับ